สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาบอกว่าเฟซเก่าโดนสแปมนะครับ ก็เลยต้องใช้เฟซใหม่ นี่ครับ อันนี้คือเฟซใหม่ของผมนะครับ นี่ add มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เฟซผมใต้คลิป แล้วก็ชื่อ นี่ครับชื่อเฟซผม เพิ่งโดนสแปมไปเมื่อกี้เลย ก็เลย เฟซเก่าก็อาจจะมีคนทักมาถามเยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้ตอบ แต่ ถ้าใครอยาก ยังไงก็อยาก ทักมาคุยอะไรก็ได้นะครับ อยากทักมาซื้อของอะไรก็มีขายครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะครับ จะลงแบบ อาทิตย์ละ2ครั้งหรือว่า3ครั้งนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรก็ทักเฟซมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย